ตรงว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาสุดคุ้มจริงๆนะครับ จากราคาป้ายแดงนะครับหนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ วันนี้นะครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเราขายราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีจะได้เต็มผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะ สวัสดีครับเป็นแฟนรถยนต์มือสองโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีหรือว่าโตโยต้าดีเยี่ยมยูสคาร์นะครับวันนี้อยู่ผมเช่นเคยครับเจมส์จัดให้รายการนะครับขายทั่วไทยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับนำรถนะครับ พี พี วี นะครับว่ารถ กระบะดัดแปลงนะครับมาเป็นรถ พี พี วี นะครับหรือว่าเจ็ดที่นั่งนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วความพิเศษของเขานะครับเป็นยังไง เดี๋ยวพาผมไปชมกันเลยครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า ISUZU MU-X นะครับ สองจุดห้า นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะครับ ต้องบอกว่าโฉมนี้นะครับปรับการดีไซน์ใหม่นะครับด้วยเริ่มด้วยที่กระจังหน้านะฮะดีไซน์แบบกระจังหน้าแบบ สาม ดี นะครับดูแล้วนะครับโฉบเฉี่ยวเป็นสปอร์ตนะครับหรูหรานะฮะคันนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับต้องบอกว่าให้ความแสงสว่างได้ดีมากๆนะครับสำหรับไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับกระจังหน้านะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจังหน้าต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับใน Isuzu นะไม่ว่าจะเป็น D-Max หรือว่า Mu-X นะครับกระจังหน้าจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะหรือว่ากระจังหน้า สาม ดี นะครับดีไซน์ได้ลงตัวคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น D-Max หรือ Mu-X นะครับ โอเคครับมีคิ้วโครเมียมมาให้นะครับมองแล้วโดดเด่นสวยหรูนะฮะคันนี้ถือว่าโอเคเลยราคาที่อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับราคาป้ายแดงนะครับตอนเปิดตัวนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราขายราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต้องบอกว่าความพิเศษยังไงเดี๋ยวพาไปชมทีละอย่างกันนะครับเริ่มด้วยที่ตัวล้อนะครับ ล้อก็จะดีไซน์เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับเป็นสีเงินนะครับอันนี้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับซีรีส์ของยางนะฮะ สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับเป็นขอบสิบหกต้องบอกว่าให้ความนิ่มนวลในการขับขี่แน่นอนครับเจ้า Isuzu นะครับเขาดีไซน์ในช่วงล่างที่บอกว่าเป็นโดดเด่นมากๆในเรื่องการขับขี่ที่บอกว่าต้องยึดเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับช่วงล่างนี้แน่นนิ่มจริงๆนะครับไม่มีการโค้งตัวนะครับช่วงล่างนะฮะ มาตีโป่งนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น อีกเฉพาะตัวของเขานะครับที่ทำโป่งออกมานะครับเพื่อกับ ล้อนะครับไม่ให้ยื่นได้โผล่นะฮะตัวนี้นะ มาครับมาดูห้องเครื่องกันความเดิม ความเดิมคันนี้เลยนะฮะ น็อตนะครับฝากระโปรงยังไม่มีการแกะการขันนะครับตรงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักษาได้ดีมากนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะฝากระโปรงเดิมสีเดิมครับไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บสี นะครับสติกเกอร์นะครับจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับนี่เดิมมากๆนะครับรวมไปถึงคานหน้านะครับไม่มีการแกะการขันของรอยประแจ นะครับ ตัวเพจนะครับเดิมจากโรงงานยังไงนะครับมาหาเราอย่างนั้นเลยนะครับ คิว ซี เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สีชมพูนะครับที่แต้มไว้นะครับรวมไปถึงห้องเครื่อง นะครับสวยงามไม่มีการรอยเยิ้มของคราบน้ำมันนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ คิว ซี จากโรงงานนะครับตรงว่าใหม่มากๆแล้วก็เจ้าของเดิมรักษาได้ดีมากนะครับ ไม่มีการเก็บสีนะครับไม่มีการชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนคันนี้การันตีนะฮะอันนี้ห้องเครื่องต้องบอกว่าเดิมมากๆใหม่มากๆนะครับไปดูภายในกันนะครับ มาดูภายในนะครับเริ่มที่แผงประตูก่อนแผงประตูด้านข้างนะครับ หัวน็อตนะครับทุกตัวนะครับความเดิมก็คือไม่มีการขันของประแจไม่มีรอยขันเลยนะครับยังใหม่ยังสดนะครับ ตะเข็บนะครับแผงประตู จุดปั๊มจุดอาร์คจากโรงงานนะครับ เหมือนเดิมนะไม่มีการบิ่นการเบี้ยวการเชื่อมใหม่การทำสีใหม่นะครับต้องบอกว่าถ้ารถมีอุบัติเหตุมาหรือพลิกคว่ำตะแคงมานะฮะ จะมีการเชื่อมนะครับการโป๊ของรอยสีให้เห็นนะครับมองแล้วก็รู้เลยเลยว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ หัวน็อตนะครับ ตรงนี้นะฮะแผงประตูก็ยังเดิมๆนะครับจากโรงงานนะฮะ นี่ ภายในนะครับก็ดีไซน์นะครับเป็นสีดำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับเมื่อเวลาฤดูร้อนนะครับก็สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับมาเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้นะพวงมาลัยนะครับแอร์แบกคู่หน้า นะฮะ มีระบบแอร์แยก ด้านหลังนะครับ ปุ่มปรับอุณหภูมิปุ่มปรับพัดลมแอร์นะครับ เครื่องเล่นเสียงครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม บลูทูธนะครับรองรับให้ด้วยนะครับรองรับ นะฮะบลูทูธการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ ดี วี ดี ก็ได้นะครับมีช่องเสียบนะครับ Power Outlet นะครับที่จุดบุหรี่นะครับ นี่ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ห้า สปีดนะฮะอันนี้ ห้า สปีดให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้านะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติห้า สปีดนะครับมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหก หมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับรถห้าปีนะครับก็ถือว่าเลขไมล์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคไม่มากจนเกินไปนะครับประมาณนี้ แต่ที่สำคัญเลยรถคันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ คู่มือนะครับ คู่มือก็มีนะครับนี่ นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ ไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับกว้างขวางพอสมควรนะครับไม่สมควรแล้วครับต้องบอกว่ากว้างมากๆนะท่านผู้ชมครับมีที่ ห้อยของนะครับช่องเก็บของนะฮะ ยังพอนะครับต่อการใช้งานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักแขนแบบนุ่มๆเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะนั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอนแน่นอนครับรถคันใหญ่นะครับ มาพร้อมกับแอร์หลังคานะครับ มีที่ปรับ แรงพัดลมนะครับ ไฟในเก๋งนะครับส่องแสงสว่างในตอนที่เราหาของเราโอเคที่จับนะครับมีทุกจุดเลยตัวนี้โอเคมากๆนะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ คนเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุขึ้นลงได้นะครับถ้ามีที่จับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับข้างหลังนะครับตอนที่สามหรือว่านั่งได้จริงนะครับแอร์นะครับเพียงพอด้านหลังแน่นอนนั่งได้จริงนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดู ด้านหลังครับเวลาเข้ามาอยู่ด้านหลังนะครับแถวที่สามนะครับผมก็สูงร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็ โอเคนะครับลงตัวนะครับไม่อึดอัดจนเกินไป นะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับสัมภาระไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ แค่ด้านหลังนะครับตัวนี้ได้นะครับ เย็นสบายแน่นอนนะครับ นะ นี่ ไม่อึดอัดนะครับโอเคลงตัวนะนั่งได้จริงนะครับ นี่เลย เดี๋ยวไปดู ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับความเดิมของฝาประตูท้ายนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟนะครับแบบไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้วยโครเมียมด้านหลังนะครับโดดเด่นนะครับเวลาการเวลามองรถที่ดีไซน์ด้วยโครเมียมจะโดดเด่นนะครับและหรูหราเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ กันชนด้านท้ายดีไซน์เป็นสองสีนะครับสีดำกับสีบรอนซ์เงินนะฮะช่วงล่างนะครับนี่ฮะให้ดูช่วงล่างเดิมๆนะครับยังใหม่เลย เจ้าของเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้เอารถไปลุยไปหนักลุยหนักหรือว่าลุยโคลนลุยอะไรก็แล้วแต่นะครับยังเดิมๆยังใหม่ๆเลยนะฮะ วันนี้นะ นะครับ ที่เปิดนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ ฝาท้ายนะครับหัวนงหัวน็อตทุกอย่างนะครับยังเดิมยังสดยังใหม่ นะครับจากโรงงานยังไงนะ หาเราก็อย่างนั้นเลยนะครับคันนี้ต้องว่าสวยมากๆนะครับ เครื่องมือนะครับยังไม่ถูกใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงบล็อกขันล้อ นะครับยังอยู่ครบเลยนะครับ แน่นอนครับด้านหลังนะครับที่เก็บสัมภาระต้องว่าเพียงพอมากๆนะครับสำหรับ ที่ใครที่ต้องแบบขนของนะครับ ไปเที่ยวไปทริปต่างจังหวัดเนี่ยฮะแบนราบเลยเลยนะครับกล่องอัดไปนะครับใส่ได้เยอะเลยนะครับ เนี่ยฮะ แล้วตัวนี้ก็สามารถเก็บของได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องมือต่างๆนะครับเก็บได้เลยนะฮะตัวนี้อุปกรณ์ให้มา ได้ความอำนวยสะดวกมากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับต้องว่าบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะครับราคา ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์นะครับตรงว่า คุ้มมากๆนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เทียบเท่ากับรถกระบะบางคันเลยนะต้องถ้าได้คันนี้ไปเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนั่งไปพร้อมกับครอบครัวได้สะดวกสบายกันนะครับ สำหรับที่ใคร ที่สนใจอยู่ที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับตรงว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์มากๆนะครับราคาสุดคุ้มจริงๆนะครับจากราคาป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับวันนี้นะครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเราขายราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีจัดได้เต็มผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับรับดอกเบี้ยสุดพิเศษไปอีกนะครับเริ่มต้นที่สี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะครับคันนี้นะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับใครที่กำลังมองหานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างนะครับสอบถามข้อมูลได้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับและที่สำคัญที่นี่เรามีของแถมอีกมากมายว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับแถมช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยให้อีกหนึ่งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยางแตกยางรั่วน้ำมันหมดนะครับสามารถเรียกใช้ได้ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญแถมกัดเคลือบแก้วให้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแถมค่าจัดค่าโอนนะครับภาษีพรบนะครับแถมทุกอย่างที่นี่นะครับออกรถเครดิตดีรับรถศูนย์บาทนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจมมีรถ พี พี วี หรือว่า เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งคันนี้สวยๆนะครับมาให้ทุกชมได้ดูกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเจมคลิปหน้าจะนำรถ ตรงว่าเอาใจใครหลายๆคนมาให้ชมได้ดูกันอีกนะครับนำแบบสวยๆที่ต้องการให้ผมได้รีวิวคอมเมนต์มาได้นะครับอยากรีวิวอยากชมคันไหนนะครับอยากให้ผมรีวิวคันไหนคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมเจมจัดให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ